จารณาตัวนี้
เป็นรอยนะครับน้ำ
ยังไงก็มา
ตัวไหนคะที่ปู่จะพิจารณา
ดูให้ปู่ เนี่ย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 ที่ที่มือปู่ F F C ที่ดูทางบ้านดูเลย
ครับน้ำก็จะออกจะจะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ให้
หยดตลอด
ว่า
ส่อง
นะครับ
จะตรงกับปู่ไหมนี่ครับ
เลขอะไรปู่
เจ็ด
อ๋อ
ถ้าไม่มีหกหนึ่งก็เหยียบหกเจ็ด
สปปลาว
ครับศูนย์สี่ตัวเดียวพรุ่งนี้
เพื่อน
ไปเที่ยวฝั่งโขงนะครับ
ไปเที่ยวบางโขงซูซี่
ข้ามโขงไป
พรุ่งพุธพรุ่งนี้
วันพุธที่ยี่สิบเอ็ด
สองทุ่มเจอกันเลยศูนย์สี่ครับ
เจอกันที่ประเทศลาวนะครับหนึ่งกับสี่เม็ด
แม่
เม็ดเดียว
เดียว
เม็ดเดียวเลย
สปปลาวพรุ่งนี้เนาะจ้ะ
แข่นแข่นครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ตัวเลขที่โอ่งนะคะ แม่นมากนะคะสองงวดติดเนาะค่ะปู่
อ่ะ
ครับที่
ที่ที่พา เอฟ ซี มาส่อง
ครับสำหรับมลทกาญพารวยมาได้สองงวดนี้งวดนี้เป็นงวดที่สาม
ครับ
ค่ะ
นะครับส่วนปู่เทพงวดนี้ต้องเป็นงวดที่สี่สิ
ครับ
สำหรับปู่เทพ
ครับครับ
ค่ะ
ฝันว่างูมันอ้อมมาตรงนี้
อ๋อ
อ้อม
นี่คือสี่หนึ่งเหมือนเดิมเลย
อ้อมมาทีหนึ่งโอ้นี่
ครับครับ
อ๋อ
ที่เดิมเอา
สี่หนึ่ง
ครับเพราะว่าสามสี่นี้มันออกแล้วนี่
สี่หนึ่ง สามสี่โอ้ที่ว่าสามสี่ก็อยู่นี่เองเนาะ
ค่ะ
ใช่ เข้าได้ไหมสามสี่มันออกแล้วปู่เลยชอบสี่หนึ่ง เนี่ยสี่หนึ่งนะพี่น้องดูเอามันเป็นอ่างน้ำมนต์วิเศษนี่คือมังกรพันปีของราชวงศ์จีนนะครับ
น้ำก็ยังหยดอยู่
น้ำยังหยดอยู่อ๋อ
ครับน้ำก็หยดตลอดนะครับ
ครับดูได้ครับเนี่ย ขอร้องกรมศิลป์อย่ามายึดของผมนะ
ค่ะ
ครับ
โอ้
ยึดไปก็ปูไม่มี
ครับ
น้ำจะหยดอย่างนี้ตลอด
สังเกตดูนะครับน้ำก็จะหยดตลอดนะครับ
นะครับ
เป็นงูสีทองมาปูที่ฝัน
งูสีทองเกี้ยวปูเลยมั่นใจว่ายังไงสี่หนึ่งต้องมา
ก็ยังอยู่
เกี่ยวมาจาก
ใช่ไหมครับปู่
ยังอยู่
เกี่ยวมาจากนี่เลย
เกี้ยวเลยหัวอยู่นี่เลย
ใหญ่ไหมปูใหญ่จริง
ใหญ่ๆฝันว่าใหญ่เกี้ยวเลยนะครับเกี้ยวเลย
อืม
เดี๋ยวดูนะคะปู่
แต่ว่าตัวตัวที่จะออก
ให้ดู
นี่นะครับ
สามตัวปู่จะพิจารณาตัวนี้
จะเป็นรอยนะครับน้ำ
ยังไงก็มา
ตัวไหนคะที่ปู่จะพิจารณา
ดูให้ปู่ เนี่ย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 ที่ที่มือปู่ F F C ที่ดูทางบ้านดูเลย
ครับน้ำก็จะออก
ค่ะค่ะ
จะจะ
ครับ
ให้
หยดตลอด
ว่าจะ
ส่อง
นะครับ
ตรงกับปู่ไหมนี่ครับ
เลขอะไรปู มองไม่เห็นฝั่งนี้
บอกไม่ได้เลยเอาไว้ให้มันชัดเจนวันนั้น
อ๋อแ
อ๋อ
จะแต่งขัน
ต่ว่าถ้าใครเห็นก็สามารถส่องได้ใช่ไหมครับปู่
ยินดีครับยินดีเลย
โอ้นะคะ
เก็บสีแคปหน้าจอ
ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ
สามตัวเลยไล่จากนี้ไปนี่
มันจะเป็นสองแปดเจ็ด
สามตัวเหรอคะปู่
ดูเอาเลยครับ
ใช่ไหมคะอ่ะอันนี้คือแต่ปู่ยังไม่เฉลยนะคะแต่ว่าถ้าแอด
สองแปด
ยังไงก็มาแน่นอน
เห็นจะเป็นสองแปดเจ็ด
สองแปดค่ะ
ครับ
แล้วก็เจ็ดข้างหลังพี่มณีที่เป็นขีดสีแดงจ้าไม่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 
สองแปด
คือตัวเลขนี่ขึ้นเลย
จุดแถวมือใช่ใช่นั่นแหละ
ตัวเลขมันจะขึ้นเลยมันจะขึ้นอ้อมเลยครับ
แต่ถ้ามองจากฝั่งนี้นะแต่ว่าไม่รู้ว่าไปมองจากฝั่งนั้นจะเป็นไหม
แต่ก่อนมันจะขึ้นในตัวมังกร
โอ้โหสี่หนึ่งชัดมากสี่หนึ่งกับสี่
สิบห้างวดซ้อนอ่ะ แต่คราวนี้ผมอธิษฐานว่ายังไงขอให้ออกในนี้เพราะกลัวคนเขามาจับมันจะสึกหรอไง
สี่หนึ่งใหญ่มาก
ก็ขอให้ออกในนี้เลย มันก็ออกมาแล้ววันนั้น เก้าสิบ มันก็ออกเนี่ย
โอ้เก้าศูนย์ตัวใหญ่เออใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ข้างล่าง
ตัวนี้ เก้าสิบ ก็ออกมาแล้วนี่หกสามศูนย์
ค่ะ
นี่ก็ออกมาแล้วนี่
ค่ะ
เป็นอะไรเนาะครับ
ชัดเจนนะครับ มันจะไล่ไปเลยครับ ไล่ให้อ้อมเลย
หลายงวดติดเลยนะ
หลาย
ครับ
คะปู่
งวด
ครั้ง ครั้งหนึ่งในชีวิตมาขอเองนะครับบางครั้งปู่ปู่อาจจะพูดไปมันอาจจะผิด
มองไม่ชัดใช่ไหมคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแอดส่องให้ ปู่บอกสถานที่ที่ ที่สถานธรรมปู่
เดี๋ยวบอกสถานที่
บ้านกะทิครับ
บ้านกะทิ
ตำบลปราสาท
ตำบลปราสาท
อำเภอห้วยทับทัน
อำเภอห้วยทับทัน
จังหวัดศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษ
เบอร์โทรปู่เทพ ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แอดไลน์มาเดี๋ยววันหวยออกปู่จะยิงครั้งเดียวโป๊ะเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ใครจะเดินทางมาสามารถเดินทาง
โอ้ยโอ้โหชัดมาก
สี่เก้าศูนย์มาเจ็บปู
เก้า
เลยนี่
ตัวไหนพี่มณี
เก้าสองเจ็ดครับ
เห็นเป็นสี่หนึ่งใช่ไหม
พี่มณีเห็นสีหนึ่งเหรอคะ
สี่ อันนี้เป็นสี่
เห็นตัวไหนคะ
อันนี้เป็นแปดบ้าน
อ่ะเราก็
เป็นเก้าเป็น
ตรงนี้เนาะตรงที่ปูรูปเมื่อกี้นะปูเนาะ
ครับเนี่ยแหละ
ดูนะคะทาง
สามตัวเนี่ยเนี่ย
อ๋อเนี่ย
ปู่จะปล่อยเลยสามตัวนี้ตัวนี้
อ๋อ เดี๋ยวไปฝั่งนู้นเห็นไหมพี่
ตัวนี้ตัวนี้
เห็น
นะครับ
ไปฝั่งนี้กัน
มันจะปล่อยวันนั้นเลย
ต้องซูม
ปล่อยตรงไหนปู่ตรงไหนจะได้ให้
ครับ
เอฟซี
จะปล่อยตรงนี้
จะได้ให้ เอฟ ซี ส่อง
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้
ชัดมาก
อ๋อนี่นะคะ
แต่แต่ตรงนี้ปูปล่อยแล้วนี่
ชัดชัด
ให้ให้เอฟซี
สี่หนึ่ง
ส่องดูด้วยแต่ว่าปู่ว่าสามตัวเดี๋ยวรอให้ปู่เห็นชัดๆขึ้นให้ชัดๆ
หรือสี่หนึ่งปูปล่อยแล้ว สี่หนึ่งชัดมากสี่หนึ่ง เห็นไหมสี่หนึ่งชัดมาก
ใช่อีกสองสามวันปู่จะแต่งขันแล้วก็จะขอเลย
มาปู่
มันเก้ามันสี่มัน
เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะท่านผู้
อ่ะ
แปดยัง
ชม
บางคนก็บอกว่ารอปู่ปล่อยก็ได้นะคะรอปู่ก็ได้
ไงเนาะ
หรือว่าใครที่อยากส่องมันก็แล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคนนะคะ
เราปูก็ได้ครับ รอนะครับเดี๋ยวเราจะ ให้สองท่านเลยครับ
เอาสองตรงนู้นก่อนแล้วค่อย
อ่ะ
แต่
ขยับไปทางโน้น
แต่ว่า
แต่ไปหยิบลอตเตอรี่ไว้เลยนะสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งให้ไปหยิบ
กับหกหนึ่ง
สี่หนึ่งหกหนึ่งให้หยิบลอตเตอรี่ไว้เลย
ครับ ครับถ้าไม่มีสี่หนึ่งก็หยิบสี่เจ็ด
อ๋อ
ถ้าไม่มีหกหนึ่งก็หยิบหกเจ็ด
ตรงนี้เนาะที่ปูชี้เมื่อกี้สามตัว
ออกแน่ครับ
ปู่ให้ไปหยิบตัวไหนนะคะปู่
เอฟซีส่ง
ตัวไหนนะออกเนี่ย
หยิบสี่หนึ่งพิเศษเลย
หยิบสี่หนึ่งพิเศษนะคะ
สี่
ครับหกหนึ่งลอง
หกหนึ่ง
ถ้ามันหมดก็หยิบสี่เจ็ดไว้บางครั้งอาจจะออกหน้าหลังก็ได้
ค่ะ
นะครับ
ถ้าสี่หนึ่งกับหกหนึ่งไม่มีให้เอาตัวไหนนะคะปู่
สี่เจ็ด
สี่เจ็ดกับ
กับหกเจ็ด
อ่ะซูมให้ดูชัดๆนะครับ
ค่ะ ให้เอาหนึ่ง ถ้าไม่มีหนึ่งให้เอาเจ็ดไปแทนหนึ่งใช่ไหมคะ
เอฟ ซี ทางบ้านก็
ใช่ครับแทนเลย
ดูนะครับ ลองตีดูครับ
พิจารณาดูนะคะเอฟ
เป็นแนวทางเอฟ
ซี
ซี เดอร์ปูเทพ
ถ้าใครเห็นสี่หนึ่งกับหกหนึ่งรีบจับเลยนะคะรีบหยิบรีบจับเลยนะคะ
ตามตัวเลขนะคะท่านผู้ชม ให้ส่องนะคะท่านผู้ชม
อ่างมังกรนะครับโอ่งมังกร
ถ้าบอมี่เนาะค่ะถ้าเมดถ้ามันเกี่ยงแผงให้หา
อ่างมังกรพันปีครับ
สี่เจ็ดกับหกเจ็ดเด้อค่ะ
อ่างมังกรพันปีพี่น้องค่ะเลขอยู่นี่ขึ้นเรื่อยๆว่าซั่นนะคะ
นี่เลขมันขึ้นอยู่นี่แหละ
ไหนพี่มณีเห็นตัวไหนคะ
ผู้ใดตาดีก็จะมีโชคนะคะ
นี่ไก่เห็นเป็นเก้านะครับสอง
มีใครเห็น
มันเหมือน
เจ็ด
ตัวไหนคะ
สี่เหมือนเก้านี่แหละ
ครับก็
แต่ว่าเดี๋ยวรอปู่อีกประมาณสองสามวันเดี๋ยวแอดก็จะมาตามให้
ดูลางๆนะครับเนาะจะเป็นลางๆนะ อันนี้จะเป็นสอง
ใช่
ต้องรอเฉลยจาก
นะครับอันนี้จะเป็นเจ็ดหรือว่า
ครับ
ปู่เนาะ
เป็นแปดได้
ปูอะ ต้องรอเฉลยจากปูเทพ
ตัวนี้เป็นน้ำ
นี่ก็
นี่แหละ
ที่ที่น้ำที่ปู่จามเนี้ย
จะเป็นเก้าด้วย
มันมันเป็นน้ำที่มันเหนือธรรมชาติเด้
เป็นจะไรปู
ค่ะ
เป็นยังไงคะ
น้ำเนี่ย
ขออนุญาตน้ำเนาะน้ำที่บริษัทใหญ่ๆอ่ะทั้งทั้งสี่บริษัทที่คนกินดีที่สุดและขายดีที่สุด เอามาใส่ตรงนี้สี่บ่อ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
สี่บ่อให้ได้น้ำมนต์ส่วนน้ำมนต์บ่อที่ห้าก็คือน้ำมนต์วัดสระกำแพงน้อยที่นายหลวงเราพ่อหลวงเรารัชกาลที่สิบเอาไปสงตอนขึ้นครองราชย์
อืม
เอาน้ำมนต์ในบ่อนั้นแหละมาใส่
อ๋อค่ะปู่
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
เลยกลายเป็นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งขึ้นขึ้นไป
ค่ะ
ครับ
น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
แมนครับ
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์
ปู่ก็ถ้าอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ถ้าใครปวดขาปวดแขนอยากมาน้ำน้ำในอ่างนี่เนาะค่ะ
ครับ
ไปอาบได้ไหมค่ะ
ได้เลยครับได้เลย
อืมนะคะ
อ่ะเนาะเป็น
เกิดไปเป็นยารักษาใดนะคะ
เป็นอีหยังน้องแกม
ครับเป็นน้ำที่สะอาดด้วยครับโดยเฉพาะที่ที่ที่ดีที่สุดก็คือน้ำที่เขาหยดลงมาเองไง
เพราะว่า ค่ะ
จะดีที่สุดเลย
อันนี้คือจะหยดตลอดใช่ไหมคะปู่
ครับปู่ก็จะเก็บไว้ตลอดพอเต็มปั๊บปู่ก็จะเก็บ
ยศยังไงปูเด็กยศยังไง
ดูเลยมันหยดของมันเองนะครับ
ใช่ค่ะ
มันแปลกไหม
ยศลง
แปลกไหมคุณว่ามันแปลกไหมเนี่ยมันจะหยดลงมาเองโดยธรรมชาติปู่ไม่ได้เจาะรูนะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
ครับแล้วก็ออกด้านหน้าด้วย
โอ้
หยดหยดจากโอ่งนะ
นะคะ
ครับ
หยดมาเอง
หยดเองเลยนะครับ
นะครับก็กำลังจะหยดแล้วเนี่ย
กำลังจะหยดลงมาแล้ว
อืมท่านผู้ชม
ไหนมองตรงไหนเนาะเด่น
อ้าวไม่ได้เห็นน้ำหรอครับ
โบ
นี่นี่นี่โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
กำลังกำลังไต่ออกอ่ะ
อ๋อน้ำใสๆนะอ๋อตรงมองสีม่วง
ใช่ใช่ใช่ คืนหนึ่งเต็มเลยผมก็จะเอาเก็บน้ำตัวนี้ไว้ใส่ตุ่มเอาไว้ตะโคดให้พี่น้อง
ๆน้ำหยดเอง
ค่ะ
กว่าจะเต็ม
ครับ
แล้วก็
แก้วนี่หนึ่งคืนเหรอคะ
หนึ่งคืนครับหนึ่งวันกับหนึ่งคืน
โอ่งนี้ให้โชคลาภด้วยเนาะ
หนึ่งวันและหนึ่งคืนนะคะสาธุสาธุเด้อพี่น้อง
ครับ มันแปลกไหมล่ะมันมีที่จะออกเลยนะน้ำเนี่ยเปิดดูก็ได้
อืม
แต่ว่าไม่ได้เจาะรูไม่ได้เจาะอะไรเลยแต่ว่ามันออกตรงนี้ตั้งแต่ตั้งฐานมังกรขึ้นมา
ถ้ามันรั่วมันก็ต้องรั่วที่อื่นด้วย
รั่วหมดสิครับมันต้องรั่วหมดเลยเปียกเลยครับ
เนาะปู่ ค่ะ
อันนี้ตั้งนานหรือยังคะปู่
ถ้า
ตั้งนานแล้วครับ
ถ้า ถ้าว่าซึมน้ำในอ่างนี้ก็จะไม่เหลือเพราะ
ค่ะ
ครับ
หยดออกมาหมดแล้วแต่น้ำในอ่างจะอยู่เท่าเดิม
ครับ ยังอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะหยดแต่ตรงนี้เนาะเนี่ยหยด
ครับผม
มันเป็นสิ่งที่น่า
น้ำกำลังจะหยด
ซีนะครับเลขเลขก็
อัศจรรย์มากและให้เราค้นหาด้วยนะ
ให้หยดตรงนี้อ๋อนี่นี่นี่เห็นแล้วนะ
จ้ะกำลังจะหยดแล้วพี่กำลัง
ซีเดอร์เลข
นี่นี่นี่ใช่
จะหยด
หวยออกเลขปู่เทพนะครับให้ประมาณนี้ครับสี่หนึ่งหก
ใช่ เฮ้ยชี้เฉย
ชี้ให้ดู
หนึ่งนะครับ
ๆชี้ให้ดู
ให้เอฟ
ฟังชัดๆนี่เด้อเอฟ
ซีดู อ่ะ
ซี นะครับ
เดี๋ยวส่องตัวเลขส่องตัวเลข
ดวงตกดวงไม่ดีเอาน้ำ
น่ะหยดลงแล้วหยด
ไปใช้เลยครับ
ดวงตกดวง
ลงแล้ว
ที่ที่สาร
ไม่ดี
ครับเอาน้ำเทพเจ้าพญามังกรน้ำห้าบ่อผมอ่ะ
งูนะครับดูชัดๆนะฟังชัดๆนะครับ มันจะนี่เม็ดดูไปแล้วนะครับดับไปนะครับอ่ะนี่เด้อ
ค่ะ
ไปล้างหน้าซะ
ขอให้รวยๆเด้อสาธุสาธุ
ครับ มันเต็มคือเก่าครับ
อืมมันหยดลง
รวยเด้อรวย
มันน่าแปลก
ดวงไม่ดีไม่มีโชคนะคะเอา
เจริญเงินทองนะครับทุกคนทุกท่านครับทุกทีตัว
ครับ
ตัวไหนนะคะปู
เดียว
ศูนย์สี่
สปปลาว
ก็เป็น
ครับ
ลาวนะคะเพื่อนบ้านนะคะศูนย์สี่
ศูนย์สี่ตัวเดียวพรุ่งนี้
ไปเที่ยวฝั่งโขงนะครับ
ตัวเดียว
ไปเที่ยวบางโขงซูซี
ข้ามโขงไป
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่ตัวเดียวเลยไม่ให้หลายตัวให้เม็ดเดียวเลย
ศูนย์สี่สำหรับ
ซูซีตัวเดียวนะ
ในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะปู่เนาะ
สปปลาวพรุ่งนี้เด้อจ้ะ
ครับในวันพุธพรุ่งนี้
วันพุธที่ยี่สิบเอ็ดนะคะสี่
สองทุ่ม เจอกันเลย ศูนย์สี่ครับ
เจอกันที่ประเทศลาวนะครับพรุ่งนี้นะครับสปปลาวนะครับ
แมน
อ่า ปูให้เพื่อน
ปูให้ก่อน
ผมให้ตัว
บ้าน
เลย
นี้นะครับ
ด้วยนะคะศูนย์สี่นะคะ
นะคะมือนี้เนาะ
ตรงนี้เอฟ
ให้
ซี
เม็ดเดียว
ศูนย์สี่นะคะ
ศูนย์สี่เม็ดเดียวครับ
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
เม็ดเดียวเลย
สปปลาวพรุ่งนี้เนาะจ้ะ
แข่นแข่นครับ เม็ดเดียวแข่นแข่น
ศูนย์สี่
ฟาดให้หายให้ให้หงายเงิบไหมครับปู่
แม่นเงิบเลย
ศูนย์สี่ให้
เงือบจังไหน
ปู่
งานเงียบไปเลยอ่ะ
เนาะบัดนี้
ครับ
ปู่แล้วบอกว่าที่ผ่านมา
เพื่อนบ้านสปลาวพรุ่งนี้วันพุธ
เงือบไปหลายเทื่อ
ค่ะ
เราไปเที่ยว
แล้วบ่
ฟาด
ชอบ
ไปเที่ยวได้นะครับ
สี่
ชอบศูนย์สี่
อ๋อ
กลับด้วยเด้อตัวเนี้ย
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
ครับ
เพราะว่าเม็ดเดียวเนาะปู่เนาะ
รับด้วย
ครับเม็ดเดียว
เม็ดเดียวกลับด้วย
หางเดียวเม็ดเดียวอย่าลืมไปกลับทั้งเทิงตารางเด้อพี่น้อง
ครับ ตัวละหาบาทสิบบาทก็ซื้อพ่อได้ค่าปลาทูเด้อพี่น้อง
ค่ะ
ค่าคนนะครับเนาะ
สปปลาวพรุ่งนี้เนาะจ้ะ
แมน
เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
สปปลาว
อ่าพี่น้องก็ส่องดูได้ตามตามสบายอนุญาต
ตัวเลขนะคะ
ศูนย์สี่
ครับ
เดี๋ยวแอดจะพาไปส่องเด้
สี่ศูนย์
ศูนย์สี่สี่ศูนย์สำหรับสป
อยังไม่ได้ส่องเดี๋ยวขอส่อง
อันนี้คือใครตาดีนะคะ
ปลาวของปู่เทพนะจ๊ะ
ใครมีโชคมีบุญวาสนากับ
ตาดีใครมีโชคนะคะเดี๋ยวลองส่องตรงนี้
เลขมันอยู่นี่อีหลีตัวนี้เนาะ
มังกรนะคะ กับปูมังกรเนาะค่ะ
มันอยู่จริงๆนั่น
สามงวดสี่งวดเลยป๊อก
มังกรพันปี
อ๋อนี่เลยใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ไหมคะปู่เสร็จแล้วก็เนี่ย
ใช่อีกไม่กี่วันจะขึ้นอีกครับ
เข้า
จะขึ้นหน้าองค์ดำอีก
นี่เสร็จแล้วนี่ สี่งวด
อ๋อ
ติดติด
ครับสี่งวดเผื่อ
ติดติด
เอฟ ซี จะติด
ค่ะ
ติด
เผื่อเผื่อ เอฟ ซี เขาจะไว้วางใจดูได้เลยครับ
เข้าติดกันมา
เสร็จแล้วเนาะมารอบ
สามงวดหรือสี่งวดแล้วปู่
ครับ
นี้
อันนี้ก็อนุโมทนาสาธุบุญกับ
ตรงนี้เลย
กับเอฟซีด้วยนะคะที่ได้
เอฟซีทุกๆท่านเนาะ
ครับ
โชค
ที่ร่วม
ตรงนี้จะเป็น
ได้ลาภไป
บุญ
องค์ดำ
อ๋อ องค์ดำจะขึ้นตรงนี้
ครับจะขึ้นแล้ว
ค่ะ
องค์ดำจะขึ้นแล้วท้าววิรูปักษ์ก็จะยืนถือคันธนูอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
ข้างบนจะเป็นนาคปก
ค่ะ
เจ็ดหมื่นพร้อมแล้ว
อืม พร้อมแล้ว
ที่จะเอามาใส่
ค่ะ
อืมค่ะ
ท้าววิรูปักษ์ก็พร้อมแล้ว รองวดหน้าองค์ดำขึ้นเลย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ สี่หนึ่งครับงวดหน้านี่
งวด งวดต่อไปนี้แหละปู่งวดนี้แหละ
ครับองค์ดำเลยครับ
สี่หนึ่ง
ตรงกับพรุ่งนี้เลยครับตรงกับ
งวดที่สี่ปะปู่
แมน
งวดที่สี่ได้จ้ะ
เข้ามาสามงวดติดแล้วครับเนาะ
แมน
งวดที่แล้วให้รูดสี่
สี่หนึ่งเลขปู่เทพบ่หลายหางเด้อจ้ะ
รูด สี่
แมน
วิ่งสี่
แมน
ก็มาสี่สาม
จะทำลายสถิติไหมงวด สมัยมาลงปีสิบสองปีที่ผ่านมาสิบห้างวดซ้อนไม่เพี้ยนเลย
ครับ
คราวนี้ปีมาลงอีกแล้วสามงวดเข้าแล้วเด้ จะทำลายสถิติไหมหวยออกสี่สิบแปดครั้งนะ
ครับ
สิบสองเดือนมีอยู่ยี่สิบสี่ครั้งแต่มีมะโรงมีมะเสงเพิ่มมาเป็นสี่สิบแปดงวด
อ๋อ เป็น
คอยดูว่าจะทำลายสถิติกันไหมอยู่ด้วยกันกับปู่เทพไปนานๆครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะอย่าลืมเด้อจ้ะสี่หนึ่งหกหนึ่ง
เนี่ยพี่ขุมทรัพย์ ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนะโอ้
ครับหกหนึ่ง